ริงแล้วเนี่ยนะครับผมกับกีตาร์เนี่ยรู้จักกันมานานก็จริงตั้งแต่สมัยผมอยู่ม.2 เมื่อปี 2531 นะตอนนั้นหลายคนอาจจะยังไม่เกิดนะครับ ยังไม่เกิดหรือว่ายังไม่ตายตอนชาติที่แล้วก็ยังไม่รู้นะอาจจะยังเป็นลุงเป็นป้ากันอยู่ก็ได้นะครับ ผมเองเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าชีวิตนี้เนี่ยที่มีทุกวันนี้ได้เนี่ย ก็เพราะดนตรีนะ ผมเริ่มเรียนดนตรีครั้งแรกในชีวิตเนี่ยตอนป.4 นะครับป.4 เนี่ยที่โรงเรียนเขา มีกิจกรรมพิเศษในช่วงปิดภาคเรียนนะครับให้เด็กในโรงเรียนเนี่ยเลือกเรียนดนตรี2กิจกรรมด้วยกัน อันแรกคือให้ทุกคนเรียนอังกะลุงนะอันที่2ก็คือให้เรียนวงดุริยางค์นะครับปรากฏว่าทั้งโรงเรียนเนี่ยนะครับ มีคนอยู่คนหนึ่งเนี่ยเลือกเรียนอังกะลุงและอีก40กว่าคนเนี่ยเลือกเรียนวงดุริยางค์นะครับหนึ่งคนที่เลือกเรียนอังกะลุงก็คือผมเองนะแต่ปรากฏว่าการที่เราเรียนอังกะลุงคนเดียวเนี่ยมันไม่สามารถเรียนได้ก็เลยย้ายมาเรียนกันกับพวกดุริยางค์นะครับก็คือพวกวงดุริยางค์ในสมัยเด็กๆก็ตีกลองแต๊กเป่าเมโลเดียนไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยชีวิตผมก็เกี่ยวข้องกับดนตรีมาเรื่อยๆนะจนกระทั่ง ผมคิดว่าชีวิตผมมาถึงวันนี้เนี่ยมันก็ก้าวผ่านมาพอสมควรเหมือนกันจนกระทั่งอาจจะเรียกได้ว่าดนตรีเนี่ยมันให้ชีวิตผมให้อนาคตผมหลายๆอย่างนะครับจนกระทั่งผมได้ใช้วิชาชีพตรงนี้เนี่ยกลับมาสอนลูกศิษย์ในรุ่นหลังๆนะครับ โดยส่วนตัวเองเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะรู้จักผมในฐานะที่เป็นอาจารย์สอนดนตรีโดยเฉพาะดนตรีไทยนะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยทั้งไทยและก็สากลเนี่ยผมก็อยู่กับดนตรีทั้งสองอย่างเนี่ยมาพร้อมๆกันนะครับ แต่ว่า พูดกันตามตรงว่าดนตรีตะวันตกดนตรีสากลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ได้รับความนิยมแล้วก็มีผู้คนได้ความสนใจอยู่มากนะครับในขณะที่ดนตรีไทยเองเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่คนค่อย อาจจะให้ความสนใจน้อยลงนะและมันอาจจะสูญหายตายจากไปได้นะครับผมก็เลยเลือกที่จะมาช่วยดูแลทางด้านดนตรีไทยก่อนส่วนดนตรีตะวันตกดนตรีสากลเนี่ยก็จะมีอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยเข้ามาดูแลกันอยู่นะครับจนกระทั่งล่าสุดก็คือท่านอาจารย์สิทธิกรเทพสุวรรณจากคณะวิทยาการสื่อสารซึ่งอาจารย์เองก็มาช่วยดูแลกิจกรรมตรงนี้มาเป็นระยะเวลา3ปีแล้วนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าชมรมนี้ก็มีความเข้มแข็งอยู่พอสมควรเหมือนกัน นะ เรื่องดนตรีเนี่ยขออนุญาตคุยนิดนึงก็คือว่าเล่าสู่กันฟังแล้วกัน นะครับ เพลงที่จะเล่นต่อไปนี้เนี่ยเป็นเพลงของเพื่อนผม นะผมตัดสินใจจบ การศึกษามาแล้วก็มาเป็นครูที่มอ.ซึ่งถือว่าไกลมากที่ปัตตานีนะแต่ว่าเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ย เขาเป็นนักร้องอาชีพนะปัจจุบันนี้ก็เป็นนักร้องสังกัด GMM Grammy นะครับเป็นนักร้องหญิงซึ่งจริงๆเนี่ยตอนเรียนด้วยกันเนี่ยเขาเรียนเอกทรัมเป็ตนะแต่ว่ากลางคืนเนี่ยเขาก็จะรับงานพาร์ทไทม์ไปเล่น folk song ตามพวกร้านเหล้าร้านเบียร์ต่างๆแถวมหาวิทยาลัยศิลปากรแถวพระอาทิตย์นะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเมื่อจบการศึกษาเขาก็มีโอกาสได้เข้าไป ไปเทสนะครับแล้วก็ได้เข้าไปเซ็นสัญญากับบริษัท GMM นะแล้วก็เพลงนี้เนี่ยที่ชอบอย่างนึงก็คือว่า เนื้อหามันดี นะอ่ะ มันเกี่ยวข้องกับความรักของคนเราแต่เป็นรักที่พอดิบพอดีนะครับ ใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะอาจจะเก่าสักหน่อย ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้า อย่างที่เคยบอกกันก็ยังซึ้งอยู่ ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรัก เท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องฝืนตัวเองเพราะฉันไม่ต้องฝันจะเป็นเหมือนใครก่อนเคยเป็นอย่างไรก็เป็นเหมือนเก่า รักเท่านี้ที่เธอให้ไว้ รักเท่าไหนก็ไม่สำคัญบอกว่ายังรักกันต้องการเท่านี้ ไม่ต้องรัก เท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้นหมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรัก เท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมี เพิ่มเติ มแต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องรัก เท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม โอเคขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนแห่งความสุขของทุกคนนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมครั้งนี้คงทำให้พวกเรามีความสุขสนุกสนานและขอให้ทุกคนผ่อนคลายกันอย่างเต็มที่นะครับพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์มีวันหยุดจะได้มีเวลาอ่านหนังสือกันต่อขอบคุณมากครับ